โอ้เป็นแต่แซ่บแต่พี่น้องครับหอมข้าวคั่วครับพี่น้องห้วยห้วยครับพี่น้องไปเด้อครับแซ่บๆมันครับมื้อนี้
อ่างหน่อไม้ฝรั่งกัน
นอยงี้นอยยาวครับพี่น้อง
หน่อใหญ่ ใหญ่
สวกลวกเสียกเรียกอยู่ อือหือ
ได้ซื้อกินก็ซื้อกินโลดเด้อพี่น้องเด้อ
อือหือ สวัสดีครับมิตรแดนแฟนที่กันหอดสู้ขู่สุคนครับมาเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ก้อยไข่มดแดงครับพี่น้องก้อยไข่มดแดงครับพี่น้องแม่มาสิไปแง่ไปสัวไปทางครับพี่น้องขูโขบโขบโขบโลกครับพี่น้องโอ้โห มีตะไคร้เงี้ยครับพี่น้องครับผู้ว่าพูดทุบทอดก็ได้ครับพี่น้องนี่มีพริกผงครับมีต้นหอมผักชีจีนต้นหอมแดงครับพี่น้องซอยพริกสดใส่น้ำปูน้ำปลาใส่นี่เรียบร้อยครับพี่น้องมาคนใส่กันครับพี่น้องเอ้ย มาเลยพี่น้องมา กินของสูงจากเล็กจากน้อยครับพี่น้องอืม ว่านะโอ้โหพริกผงครับพี่น้อง
พริกป่น
มาผัก
พริกป่นกับพริกผงอันเดียวกัน
อันเดียวกันล่ะพี่น้องลูกโดดครับ ลงไป
ใส่กันเลย
โอ้โหเป็นแต่แซ่บแต่พี่น้องครับหอมข้าวคั่วครับพี่น้องห้วยห้วยครับพี่น้องเอาครับพี่น้องครับข้าวคั่วน้อยโพดว่าข้าวคั่วมาใส่อีกครับพี่น้อง เผื่อมันหอมตื้มกันครับพี่น้องเอ้ย
ปลาเป็นตาแซ่บ
ก้อยไข่มดแดงครับพี่น้องครับ ไอ้ ขาวอกโลกครับพี่น้องบาทนี่โอ้เป็นแต่แซ่บหายครับมาพี่น้องครับซิมครับวันนี้ บึ๊บ มามาพี่ขออีแม่มา อือ
ขาดหยังบ่ มันขาดของเขาคุณของเขา
แซ่บ แตกปุ๊บปี้ปุ๊บปี้ในปากครับพี่น้องมา
แต่แซ่บค่ะ
พ้องเขาพี่น้องเนี่ย
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องครับวันนี้ก้อยไข่มดแดงครับพี่น้องปิ้งปลาไว้พี่น้องครับอย่ามันใหม่ครับพี่น้องปิ้งปลาน้ำนี่ปิ้งปลาดุกครับ ปิ้งปลาดุกตัวใหญ่ มาเด้อครับแซ่บๆมันครับมันนี่
อ่างหน่อไม้ฝรั่งกัน
นอยใหญ่นอยยาวครับพี่น้อง
หน่อใหญ่ ใหญ่
สวกลวกเสียกเรียกอยู่เพียนอหนึ่ง
สองดอก
ว่าเป็นใหม่แง่
มดแดง
<laughs> มาพี่น้องครับแซ่บๆมันกันนี่
โอ้ให้มันจบเนี่ยแม่เนาะ
สอด
โอ้ยแง่มดแดง
มาพี่น้องครับบาดพี่อยากไข่ไงครับโอ้โหพร้อมลูกโดดครับบึ๊บบับเข้าไป ส่วนเข้ามาครับพี่น้องอือหือ อือหือ ครับ
จะว่าสิได้กินนี่มันลำบากอยู่เด้พี่น้อง
แตกปูปีปูปีอยู่
ถ้าได้ซื้อกินก็ซื้อกินโลดเด้อพี่น้องเด้อ
อือหือ
อืม
อือหือ
มันเหี่ย มันหายาก
หอยแบบ เมียงมดแดงครับ
นี่ผักกระโดนใครหน่อยไป
อืม
อู้ไข่แตกโปะเลย หยุ่มบ่ได้ตัวนี้
แต่ปูปีปูปีวันยำก้อนหิน บ่ได้พี่น้องใครสิกิ่งของจะงามมือ อื้อหือ อื้อหือ
มาลากันดกดก อืม
เรื่องยำข้าวมันแรงบ่ อืม
สวนหั่น
ใครไงบ่ หันละ ยามเอิ่น
สวนเป็นจังอย่าง เป็นคนขี้ลูก
อืม
แหนม แหนมเอ้ย มาปาก
ออก
บ้านเฮาเอิ้นมักใส่ ทางสกลเพิ่นเอิ้นมักมักสะไลเด้
อืม ความบ่เกิดได้หลายเนาะ
บอกฮะ
พักมันคือครับ อืมอ่าฮะ อืม
หวานเนาะ
นอน หวานแซ่บ
มันกำลังเกิดข้าวออกหลาก นอนไงอวบๆ ปิ้งปลาอบต
อืมมันขมๆมันๆ
ไปสาปลา สาปลาหน้าเล่าหมาวันเล่ามาให้
หวานครับพี่น้อง ดองทางยโสกับ ดองทางโกสุมมาปะทะกันมวนคุมเมฆพี่น้องเลย
มาเด้อมันสิว่าพอดองบ่แม่นเนาะ เอิ้นเอิ้นน้ำ
เออแล้วเออจะพอดองพอดอง
เอิ้นน้ำปูงานเนาะ
อืม
พอกังติ
แม่น
พอดอง
แม่บาน
พอดองหนึ่งคือวางเลย
เอาเจียน
พอเถียน
แม่น
มาเด้อจ้ะพอเถียน พอกัง แม่บัน
บ้านมันมาส่งเนี่ยเนาะ
วันโซ่
ส่งส่ง
วันโซ่ง
อืม
<laughs> ผิดถือก็ขอโทษขออภัย
ยโสธรครับ
แซ่บคัก ก้อยไข่มดแดง หายากจะว่าสิได้กินพี่น้องเอ้ยจะว่ากัดใส่เนี่ย
ที่แนวมอง อืม ลุงซื้อปลาอีกแล้วผม หาเรากินถ้วยป่ะ
ตึ๊บ ม่วงร่น นอนน้ำอูกับบ่ได้พี่น้อง ม่วงสิร่นใส่หัว
ล้างแขวออก
ทางใดฝนตกมั้ง เป็นครึมๆเนาะ
ครับไปยัง
วันนี้พี่น้องก็สิเดินทาง ทยอยกลับ
นอน
ไปสู่งานตอนแล้วล่ะข่อยว่า ค่อยไปค่อยมาเด้อพี่น้อง มันผู้ใดเพิ่นก็สิอยากลงมื้อนี้เนาะ
นอน อืม อืมอร่อย
อ่ามื้ออื่นก็อาจจะ เอาทำงานจังซี่แหม เดินทาง ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยสุขุสุขคนเด้อ พี่น้องใส่รถใส่ถนนก็ระมัดระวัง ไปจั่งซี้กับ ผู้นั่งข้างก็ขับซอยอยู่ดอกว่า
อืม งานบ่นอนตื่มกันบ่
เหยียบเบรก ผู้ขับบ่เหยียบเบรกผู้ซ้อนผู้นั่งข้างก็เหยียบแทนอยู่ มันมักเป็นดอก
ลาเมื่อยกระจอดพักเซามีแห้งกันเด้อพี่น้องครับ
แม่น
น้ำปั๊มน้ำมัน เงียบแค่ข้าว
เงียบได้ติปุ้ย มันฟ้าว
อืม ปลอดภัยก่อนครับ
หมู่บ้านแถวบ้านเฮา มันรถห้างมันสิ
เอา
มันสิลงกรุงเทพ มันสิลงกรุงเทพ จะว่าค่ำมืดพี่น้องเอ้ย มันรถห้าง ก็จั่งซั้นล่ะ มันก็สิฟ้าวไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนั่นล่ะ
โอ้ย ลูกโดดพี่น้อง น้องไม่เพชรตื่มกัน
อืมอืม หวานหวาน ให้ กินให้แหน่
เดี๋ยว นำอยู่
น้อยใหญ่เนี่ยละน้อยใหญ่สุดเลย ไปปรุงมาก กินได้เลยบ่ต้องปอกมันน่ะ เอาคือว่ากิน
ถึงยำอยู่สิ <coughs> มีเชียงบดไม่ยัดของยัดของเชี่ยนตัว
กินเลย บ่กินกับมา
เนี่ย โอ้พี่น้องครับ ถือลูกโดดว่าหันสองหน่วย เดี๋ยวออกกระเจงใจ
เดี๋ยวเอาให้ยังเอาใส่ให้กิน มันใช้แถบเป็นตะปูก
เยี่ยมหัวปลา ที่ได้หลายแต่ปูก็จะขายพี่น้อง
อิหยัง
น้องใหม่ฝรั่ง
ถ้ากินก็สิบ่พออยู่
อ๋อผู้คนจีร้ายนะ
อืม
หาอย่างได้ครับ ในตลาดเตลี่ก็บ่ค่อยเห็น <coughs> แซ่บครับพี่น้องก้อยไข่มดแดงครับ เอาจะได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักมื้อนี้แซ่บครับพี่ปอยแม่เอ้ยฮะกินมาซ้ำนี้ครับคลิปหน้ามาใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พี่กิ้ว